เจ้าของผลงานเพลง หมาแหลกคุหัวไผ่ปล่อยน้ำใส่หน้าหนองจากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ พีพีมิวสิกออฟฟิเชียลเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแพรวพราวแสงทอง
แพรวพราวแสงทอง นี่คือแพรวพราวแสงทอง มาขับร้องกล่อมใจมวลชน ช่วยฮักไปดนดน เจอแฟนอย่าด่วนจากลา ขอบรรเลงเพลงลำกล่อมแฟนด้วยแรงศรัทธา หากแฟนยัง เมตตา ขอสัญญาสิบ่ลืม จากใจ หากแฟนยัง เมตตา ขอสัญญาสิบ่ลืม จากใจ ขอเสียงมุกดาหารด้วยค่ะ ชื่อแพรวพระฟ้าเป็นดาวไว้กลางใจทั่วแดนใดให้แฟนเชียร์ไม่ จาง จากวันคืนที่ยังคงมืดเลือนลางหวังเพียงแฟนอย่าห่างเคียงข้างตลอดไป ขอแรงใจกอดเอาไว้หากยังมีชั่วชีวิตขอ FC บ่ลาไกลฝากแพรวพราวแสงทองในอ้อมใจ จดชื่อไว้ในใจของแฟนแฟน ฟอนพี่น้องมุกดาหารฟอน มาทั่วเขตแดนของแฟนจงเมตตาฝากสถานช่วยบังเอ็นและเอ็นดูให้แพรวเราได้กล่อมใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันด้วยหัวใจ ตราบชีพมาลายสู่ไปเพื่อเป็นแฟนช่วยเปิดโอกาสรับใจของแพรวพราวขอไปเป็นดาวเด่นพร้อมสักก้าวลบทุกเรื่องราวที่เหงา ใจเธอ ชื่อแพรวพราวฝากเป็นดาวส่งใจรอไม่เคยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไปดังแสงไฟมีใครนิรันดร์กาล ลูกเด้อทีมงานบ่มีผัวเด้อ คนโสดอยู่ใส่นะ เอ้ยผัวบ่มานั่งกับว่าเจ้าของโสด เบิ่งแล้วมีแต่ผู้สาวสักหน่อยเนาะ <laughs> ช่วงเหตุแดงของแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยเบิ่งเอ็นและเอ็นดูให้แพรวพระได้เราใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันด้วยหัวใจ ตราบชีพมาลายสู่ไปเพื่อเป็นแฟนช่วยเปิดโอกาสรับใจของแพรวพราวขอไว้เป็นดาวเด่นพร้อมสกาวลบทุกเรื่องราวที่เหงา จากใจเธอ ชื่อแพรวพราวฝากเป็นดาว รอไม่เคยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟมีใครนิรันดร์กาลจากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไปดังเทียนใจ มีใคร นิรันดร์กาล แดนเซอร์เสียง หล่นเวที ระวังตกได้อีนั่นน่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานแพรวพราวแสงทอง อีกหนึ่งศิลปินครับจากเวทีลิเกสู่เวทีหมอลำในค่ำคืนวันนี้ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสันวงศธร
เดี๋ยวแพ้วผ้าออกคือบ่ห้องแห้งปะนี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เจ้าเป็นอย่างย่าย <laughs> เจ้ากะจิ้นน้ำเขาติดเดี๋ยวนี้ เอ้ยคักเนาะ จิ้นฮอดมุกดาหารบุตรี
อะไรนะครับ น่ารักนะน่ารักชันชัน
<laughs>
น่ารักมาก
ว่าได้เอิญสั้นอิจฉาชัน
ครับ ยังดีออกยังดีเป็นวรรณยุกต์ซอโซ่ชอช้างก็ยังโอเค
อ่า
แต่อย่างอื่นที่ไปกันใหญ่เลยนะ ไม่ทราบว่า เดินเที่ยวหรือยังครับ แล้วเราได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะที่สอยดาวหรือยังครับ
สอยดาว
อะไรนะฮะ ผมรถมอไซค์นี่ต้องบอกเลยว่า
ยังเลย
วันงานมีกี่วันแล้วครับ
ถึงไหมเดี๋ยวผมเอาไม้ให้
ทุกท่านมาทุกวันมาลุ้นมอไซค์นะครับผมนะฮะ
สอยดาวก่อนเลยอ่ะ
สอยดาว สอยดาวก่อนนะคะทุกคน
มิติใหม่ของการรับรางวัลครับผมถ้วยเวทีสูงมาก
อะไรแม่
แม่บอกให้แบ่งกัน
อ๋อ โอเค แม่แบ่งกันเลยใช่ไหมคะ โอเคได้เลย ขออนุญาตแบ่งเลยนะคะ
ครับแบ่งเลยพี่แบ่งเลย
มาฉีกครึ่งนะคะ
บ้าฉีกไม่ได้
ไม่ใช่ ไปฉีกอย่างนั้นได้ไง
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวแบ่งกันเราคนละ300เลย
เป็นนางเอกพระเอกดีแล้วไม่ต้องเป็นตลกเขามีตลกไว้ให้เล่น
เอาเก็บไว้
ไปฉีกได้ไง
สิเอาไว้แต่ซื้อเลข
นะครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับก็เป็นจังหวัดมุกดาหารซึ่งผมเคยมาเตะบอลนะจริงๆแล้วอะผมเคยมาแต่น่าจะประมาณ
อ่ะ
หลายปีที่แล้วแต่วันนี้มาในคาบที่เป็นนักร้องมาร้องเพลงนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่คนมาต้อนรับวงแพรวพราวแสงทอง อันเป็นน่ารักมากเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเราสนุกแน่นอนเรากลับพร้อมกันได้ไหม ฮะ ได้นะ ครับ
ถามผัวอยู่เฮือนหรอบอก
ครับผม
ถุงเอียงนี่
วันนี้
อ๋อถุงติบ
ผม
ไปแต่ละงานเขาเห็นว่าน้องซันไม่ค่อยมีถุงใส่เงินก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีจากปุ๋ยรุ่งอรุณเอาถุงมามอบให้
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
อ่าฮะ
ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
ครับผม นี่น้องเบนพูดเนี่ยถือว่าโฆษณาให้นะฮะเดี๋ยวเขาเรียกตัวไปเลย
สุดยอด อ๋อดีฮะ
ครับผม
ขอบคุณล่วงหน้าเลย
ไปเป็นปุ๋ย
อ้าว
เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณเจ้าของงานด้วยนะคะขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะคะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านผู้กำกับสภอ.เมืองนะคะมุกดาหารด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณพี่ตีด้วยนะคะขอบคุณพี่ตีด้วยเจ้าภาพใจดีนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โปรโมเตอร์ใหญ่ใจดีแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยดูแล take care ดีมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่เช่นกันนะครับผมนะฮะ
ครับ งานใหญ่โตมากขออย่างเดียววันหลังเอาห้องน้ำมาใกล้ๆแดนเซอร์หน่อยฮะ ตอนนี้นั่งเยี่ยวเหม็นชิบหายเลยหลังไม่ดีเลย
อยู่ใกล้ๆเนี่ยมึงไม่เห็นหรือไง
ไม่เห็นตรงไหนไม่รู้
มึงไปสองรอบแล้ว
ทุกคนเชื่อไหมว่าคือแต่ละคนในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะมีผ้าถุงใช่ไหมพอเต้นเพลงหนึ่งแดนเซอร์จุงมาเงี้ยมาอย่างนี้ตะเรื่อยเลยนะครับหลังเวทีนี่คือสนุกสนานมากอาหารการกินนี่สบายเลยฮะน้ำหอมนี่ไม่ต้องซื้อครับผมกินฉี่ให้ฉุนหมดเลยทุกคน หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะ
หยอกหยอก
ขอบคุณเจ้าภาพอาหารด้วยนะคะพี่น้ำบ้านน้องเต้ยรังสีมันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับยังไม่ได้ทานเลยฮะเนี่ย
นะ
ยังไม่ทานเลยไม่ทันครับผม
ไม่ทัน
ไม่ทันกินครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงช้าๆดีกว่าครับพูดไปพูดมา อาจจะไม่เข้าหูคนอื่นเขา เพลงนี้ครับผมครับมอบให้กับพี่น้องมุกดาหารเช่นกันครับ ไม่มีคำใดที่จะมอบให้สำหรับวันนี้ทุกคนมาเชียร์ขนาดนี้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราขนาดนี้ทั้งหน้าจอไลฟ์สดด้วย stream live นะครับขอมอบเพลงนี้กับทุกคนแล้วกันนะครับมันแปลว่ารักนะครับผม
ใครจะให้รางวัลบอกนะฮะเดี๋ยวผมสอยต่อ
มา ขอบอกรักกันไปเถอะครับไม่น่าเสียดายดีกว่ามาเสียดายตอนหลังครับผม เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำมันแปล ว่ารัก ขอบคุณครับ เพลงช้ามันแปลว่ารักมากกับทุกคนครับเพลงต่อไปครับเป็นเพลงช้าๆบ้างดีกว่าเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าแพรวพราวน่าจะมันมากแต่ขอฟังเพลงช้าๆของแพรวพราวเลย
โอเคสักเพลงหนึ่งผลงานเพลงช้าๆหลังจากนั้นเขาจวดอย่างเดียว